มีอาหารไทยหลากหลายร้านแม่จิน กับข้าวมีเป็นร้อยสองร้อยรายการเป็นสูตรเก่าโบราณเขาอบกุ้ง หอมกุ้งมากใช้กุ้งแม่น้ำยางดีตัวใหญ่ๆกินมันกุ้งหอมมาม่าต้มยำหม้อไฟรวมไทยหม้อไฟมากินฮ้อนๆอร่อยอร่อยมากเขาอบสับปะรดแบบไทยๆเอาเข้าไปผัดกับสับปะรดมีกุ้งมีสับปะรดมีเครื่องปรุงสารพัดเยอะแยะไปหมดเลยครับโรยหน้ามาด้วยหมูหยอง หอมกลิ่นผงกะหรี่หอมน้ำสับปะรดเปรี้ยวนิดหวานหน่อยไข่เจียวปูนะครับปูทั้งนั้นเลยเป็นก้อนๆเนื้อปูเต็มปากเต็มคำสเต็กคำใหญ่ๆก้นหมักมาอย่างดีนุ่มมาก น้ำเกรวี่เด็ดขาดมาก ผัดไทยโบราณกุ้งสด รสชาติดีและคุ้มค่ามากครับทอดมันกุ้ง กรอบนอกนุ่มในชูครีมนะครับมีน้ำตาลไอซิ่งโรยหน้ามา อันนี้มันเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะเปิ้ลว่ามีสี่ไส้เปิ้ลมีไข่แดงที่ทำมาให้มันแข็งไปแล้ว แล้วมีทองคำเปลวซึ่งเป็น food grade นะครับกินได้เลยไอติมกะทิเปิ้ลหอมหวานมันขอบอกว่าร้านแม่จินเนี่ยเป็นร้านครอบครัว มากันแบบครอบครัวได้อบอุ่นดีครับ
ร้านเปิด สิบเอ็ด โมงจนถึง สามทุ่มของทุกวันนะครับ
อยู่หน้าโครงการเดอะวอลมีที่จอดรถในโครงการเดอะวอลเนี่ย ถ้าเรามาจากสี่แยกโรงแรมเชียงใหม่ภูคำถนนห้วยแก้ว ร้านนี้อยู่ถึงก่อนศูนย์การค้าเมย่านะครับ